สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่คลองริมทางครับผมเพื่อมาถ่ายบัวหลวงครับตามมาเลยครับว่าเป็นแบบไหนครับผม นี่ครับผมบัวหลวงนะครับนี่นี่ดอกบานอยู่นี่เลย ตามผมมาเลยครับ นี่ครับบัวหลวง ซึ่งบัวหลวงในเมืองไทยเราก็มีทั่วประเทศนะครับตามห้วยหนองคลองบึงนะครับผมเยอะมากเลยเราจะพบกับสีขาวสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับนี่ครับสีชมพูสวยครับ สวยงามมากท่านผู้ชมเขาก็มีสมุนไพรทางยาด้วยนะครับซึ่งเป็นทั้งใบและดอกแต่ที่เห็นที่ผมเห็นในทีวีเนาะเขาเก็บขายเยอะก็คือใบบัวที่อำเภอที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นแหล่งที่ผลิตใบบัวขายที่เยอะดีที่สุดที่เยอะที่สุดในประเทศไทยครับแล้วก็หน้าแล้งเขาจะขุดรากบัวขายนะครับแถว เอ่อ นครสวรรค์ครับผมเห็นแล้วผมเลยอยากทำคลิปนี้มามั่งนะครับว่าเขาเป็นสรรพคุณทางยาอะไรกันมั่งนะครับผมไม่ใช่แค่ใบและดอกครับผลเขายังเป็นยาบำรุงหัวใจอย่างดีเลยนะครับนี่ครับนี่นี่นี่ฝักเขานะครับไม่ใช่ลูกเนาะไม่ใช่ผลเขานี่คือฝักเขานะครับฝักบัวนะครับผมหรือว่าดีบัวนั่นเองดีบัวอยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าอธิบายว่าดีบัวเป็นแบบไหนนะครับนี่นี่ครับผม ดอกบัวนะครับผมบำรุงนะครับผม ครับผม นี่แหละครับ เกสรบัวนะครับผม ดอกเขา ก็ยังเป็นยานะครับผมบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจนะครับผมส่วนเกสรของเขา ก็เอาไปทำเป็นชาได้นะครับชาอบชานะครับผมคนจีนก็ชอบมากเลยครับชาใบชาดอกบัวนะครับผมส่วนใบของเกลียกีบบัวเขานะครับผม นิยม ส่วนกีบบัวเขานะครับผมนิยมเอาไปทำเป็นเมี่ยงกีบบัวนะครับผมไปทำอาหารได้นะครับ นี่แหละครับผมส่วนรากของเขาก็นำไปต้มหรือว่าทำซุปหรือว่าเอาถ้าเป็นทางอีสานก็ไปตำนะครับจะอร่อยแล้วก็บำรุงร่างกายพร้อมดีมากสำหรับคนที่ฟื้นไข้นะครับผมบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างเลยร่างกงร่างกายพักฟื้นไข้ขึ้นมาก็ดีทุกอย่างครับ นะครับผมส่วนเม็ดบัวนะครับผมมาทางนี้เลยครับเม็ดบัวเม็ดบัวนะครับพี่ติ๊ก เนี่ยครับเม็ดบัวนี่ครับเม็ดบัวเขามีคุณค่าทางอาหารสูงมาก คนจีนจะเอาไปทำอาหารเยอะนะครับไปตุ๋นไปอะไรอย่างเงี้ยนี่นะครับผมจะแกะให้ดูนะครับว่า อ๋อนี่ยังไม่แก่เท่าไหร่ต้องแก่กว่านี้ครับถึงจะเห็นถึงจะเห็นนะครับ นี่แหละครับเมล็ดของเขาเม็ดบัวของเขานี่ครับ ถ้าแก่กว่านี้จะเจอถ้าเกิดอยากรู้ว่าดีบัวเป็นยังไงนะครับเขาอยู่อย่างนี้ครับ นี่นี่แหละครับดีบัว นี่แหละครับดีบัวที่บำรุงหัวใจนะครับ ครับผมบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจคือตัวนี้เลยนะครับถ้าใครเห็นว่าคนเห็นคนแก่ๆบ้านเราต้องชอบกินบัวแก่นะครับนี่แหละครับสูตรตัวเคล็ดลับของเขาคือนี่ครับดีบัวนะครับนี่คือดีบัวนะครับผมเอาฝักแก่ๆของเขากินเพื่อบำรุงหัวใจดีอันดับหนึ่งนะครับดีที่สุดเลยครับเพราะว่าแพทย์แผนไทยวิจัยแล้วว่าดีบัวเป็นดีที่สุด นะครับผม ของคุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับ ใบบัวนะครับ ใช้ตากแห้งมาต้มน้ำดื่ม เป็นยาแก้ท้องเสียท้องเดินนะครับ นี่แหละครับผม และยังช่วยบำรุงตับม้ามและถุงน้ำดี แก้ลำไส้อักเสบ ส่วนเมล็ดบัวของเขานะครับ ทางนี้เลยพี่ติ๊กนี่นี่ครับนี่เมล็ดบัวของเขานะครับนี่นะครับ เมล็ดบัว นะครับผม ช่วยบำรุงไขข้อบำรุงเส้นเอ็นบำรุง บำรุงสตรีที่มีครรภ์นะครับผมหรือว่าบำรุงธาตุบำรุงหลอดเลือด นะครับ ของเขาดีจริงๆ เยอะมากคุณภาพคุณคุณภาพนะครับผมแล้วหาได้ไม่ยากเลย ตามห้วยหนองคลองบึงแถวบ้านเรามีเยอะมากเลยจริงๆนะครับ เยอะครับผม เยอะมาก นะครับ นี่แหละครับนี่ ผมอยู่ในน้องคนหนองในน้ำกับพี่ติ๊กสองคนนะครับนี่ครับนี่ ดูพี่ติ๊กดูพี่ติ๊กดูส้ม พี่ติ๊กเป็นไง เป็นไง
เย็น
เอาเป็นไง
เย็นเย็นสบายครับอยู่ในน้ำครับ
<laughs> ตอนนี้กี่โมง
อ่า
หกโมงเช้า
เจ็ดเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงแล้วครับ
โอ้เหรอ นี่แหละครับ อยู่กับพี่ติ๊กสองคนครับนี่นี่ครับ เยอะมากเลยท่านผู้ชมพี่ติ๊กเอาฝักบัวด้วยเดี๋ยวผมพาไปเก็บฝักบัวทางนู้นเลยครับ
ครับ
อ่ะพี่ติ๊กถือ นี่ครับฝักบัวลูกแก่ๆท่านผู้ชมผมจะขโมยเก็บของเขา นี่แหละครับเนี่ยโอ้ย นี่นี่ต้องลูกแก่ประมาณนี้ครับถึงจะมีดีบัวนี่ต้องลูกแก่ประมาณนี้เลยครับนี่ นะครับนี่ครับ นะครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไปใครสนใจสมุนไพรจากไหนก็ทักมานะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผม ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งครับอันนั้นพี่ติ๊กนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเขาจะได้ทำมี ความแบบทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับกำลังใจทำคลิปไปนะครับผมก่อนจากกันไปขอบคุณมากครับ